ครับวันนี้หลักแล้วก็คือเรียก สิบตรีหญิงนะที่ถูกทำร้าย นะครับ มาแถลงข้อเท็จจริง นอกจากนั้นก็เชิญคุณไพศาลคุณกันอะไร จอมพลังอะไรนะ ซึ่งได้ช่วยเหลือตั้งแต่แรกมาเพื่อให้ถ้อยคำ นะแก่คณะกรรมาธิการนะฮะเป็นเบื้องต้น แต่เจ้าหน้าที่ติดต่อไปก็ เราก็พิจารณาคิดว่า สิบตรีหญิงเกรงกลัวอิทธิพลนะครับ นะหรือแม้กระทั่ง ทนาย ก็เกรงกลัวอิทธิพลนะฮะที่ผมตรวจสอบก่อนวันนี้นะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ความจริงปกติเราต้องเชิญอีกนะฮะเชิญอีกแต่วันนี้เราจะเว้นไว้ก่อนเพราะว่า ไอ้เรื่องนี้เราสามารถหาข้อเท็จจริงจากบุคคลหรือเรื่องอื่นได้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีมติเชิญ สิบตำรวจโทหญิงกรศศินะครับ ในฐานะที่ เข้ามาเป็นตำรวจโดยวิธีพิเศษนะฮะ หรือไปอยู่กรมนโดยวิธีพิเศษรับเงินเดือนรับค่าตอบแทนอะไรต่างๆโดยตัวไม่ไปหรือว่าไม่ถูกต้องนะฮะ นะรวมทั้ง ผู้บัญชาการสำนักงานกำลังพล ซึ่งมีหน้าที่ดูแลการบรรจุแต่งตั้งข้าราชการตำรวจผู้บัญชาการสำนักงานการเงินและงบประมาณนะครับที่มีหน้าที่ดูแลเรื่องการจ่ายเงินจ่ายทอง นะเงินดาวเงินเดือนเงินพิเศษให้กับข้าราชการตำรวจรวมทั้งผู้บัญชาเขาคือผู้การสันติบาลนะครับ ที่จะต้องมาให้ข้อเท็จจริงตรงไปตรงมาเพื่อให้ความจริงปรากฏซะก่อน นะครับแต่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็น ผู้อนุมัติให้บุคคลต่างๆเหล่านี้เข้ามาเราจะยังไม่เชิญนะครับ เชิญตำรวจเสร็จเรียบร้อยก็จะเชิญทางฝ่ายทหาร นะเพื่อพิสูจน์ว่าสิบตรีหญิงเนี่ยเข้ารับราชการได้ทหารได้อย่างไรนะครับ นะแล้วก็ทำไมถึงมีการหักเงินเดือนมีการโอนเงินเดือนไปให้สิบตำรวจโทหญิงกรศศิอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ว่ามันรูปคดีเป็นขั้นเป็นตอนไว้อย่างนี้นะฮะส่วนทางสวที่เกี่ยวข้องด้วยก็คงจะภายหลังนะฮะให้เราได้หลักฐานชัดเจนตรงนี้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ
การไม่มาในครั้งนี้นี่คือจะมีผลต่อการพิจารณาของกรรมาธิการไหมครับ
ไม่มีผลหรอกครับไม่มีผลฮะ
แล้วจะเชิญเขามาอีกไหมครับอดีตทหารหญิงคนนี้ครับที่ไม่มาในวันนี้จะเชิญอีกไหมครับ
อะไร ก็ต้องเชิญฮะนะครับ เราก็ต้องเชิญมาให้ถ้อยคำอยู่แล้วนะฮะ
กับครั้งหน้าที่จะเชิญ สตทหญิงนะครับจะเชิญใครมาด้วยครับ
เมื่อกี้พูดไปแล้วไงฮะ
วันนั้นมาพร้อมกันในสัปดาห์หน้า
ไม่พร้อมก็มาด้วยมาวันเดียวกันแต่คนละเวลา
ประสานข้อมูลกับกมธ.อื่นที่
การด้วยไหมครับเช่นกมธ.
ไม่ต้องฮะเพราะว่าการวิการอื่นการวิการทหารการวิการกฎหมาย เขาไม่รู้จักหน้าที่ของเขาเขาไม่มีหน้าที่นี้หรอก ไม่ใช่มีเรื่องทหารก็เข้าทหารมีเรื่องเกี่ยวกฎหมายก็เข้ากฎหมาย นะการวิการกฎหมายมีหน้าที่นะพิจารณาดำเนินการในเรื่องนโยบายด้านกฎหมายไม่ใช่ ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบนะ นโยบายด้านกฎหมายก็ อย่างยกตัวอย่างเช่นไอ้คุณประยุทธ์ครบ8 ปีไหม คุณประวิตร เป็นรองนายกมารักษา ราชการแทนนายกทำอะไรได้บ้างที่ทำนี้ถูกหรือผิดกฎหมายเนี่ยเขามีหน้าที่อย่างนี้นะครับ ส่วนกรรมาธิการทหารก็มีหน้าที่ พิจารณาดำเนินการในเรื่องกิจการทหารความมั่นคงของชาติ เกณฑ์ทหารมา ปีละแสนสองแสนเอาไปทำไม นะควรจะลดเหลือสัก 30,000 50,000 ดีไหมอะไรเงี้ยนะฮะ ไม่งั้นเกณฑ์อย่างนั้นมันทุจริตกันหรือเปล่าควรจะปรับปรุงไงมันงานไปด้านนู้นนะฮะไม่ใช่ว่า ดำเนินการอย่างนี้คุณธีรชัยเจ้าของเรื่องนะฮะ เจ้าของเรื่องมาพอดีนะฮะ พอดีวันนี้แถลงเรื่องอื่นนะแต่น้องก็ถามเรื่องนี้นะครับ ครับ ก็ อย่างที่บอกไว้นะฮะ นี่คุณธีรชัยเจ้าของเรื่องนะฮะ ก็ จะต้องเชิญ ก็ต่อไปก็เชิญ พูดอีกครั้งสิบตำรวจโทหญิงกรสัตย์สิรินะฮะ และในวันเดียวกันก็จะเชิญผู้บัญชาการสำนักงานกำลังพลผู้บัญชาการ สำนักงบประมาณและการเงินนะฮะ และตลอดจนผู้บัญชาการตำรวจสันติบาล3ที่เขาสังกัดอยู่มาให้การก่อนแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเสร็จแล้วก็ต้องไปทางทหาร ตอนนี้จะต้องทำเร็วแล้วล่ะนะเพราะว่าเข้าระบบแล้วนะครับครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณนะครับ